เนี้ยพิเศษทุกอย่างเลย
ใช่ เดี๋ยวมันก็ไม่คว่ำอยู่บนรถนั่นแหละพี่
หมูใช่ไหม
ได
โอเค้อ่ะ
ไม่เจียวค่ะ
อ่ะ
กระเทียมเจียวอันนี้ใส่ผักได้เลยค่ะ
ผักไม่เจียว
โอ้โหแต่
ใส่ผักใส่ขิงให้หนูได้เลยหนูได้รู้ว่าพี่
นี่ก็ต้องแยกอีกอะถุงไม่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยให้ลูกค้าช่วยลูกค้าช่วย ใส่ขิงไหมใส่ขิงไหมเนี้ย
ไหนไหนไหนใส่ ใส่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 
ได้ค่ะ
โอเค
ให้หนูช่วยทำอะไรมั่งว่ามาอันนี้คือของใครของหนูใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เมื่อกี้ของเดี๋ยวนะคะ
มันจะออม
นี่นี่ของตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้ก่อน
อะไรนะ นี่มาก่อนมาก่อนนี่ก่อนนะ
เออ เอาอันอันนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่คิดตังค์
อันนี้ของใครไม่ผักไม่ขิงค่ะสอง
แต่ไม่ผักไม่ขิงสอง
อันนี้คือปิดถ้วยได้เลยใช่ปะ
อ่ะ ใส่ซอสยัง ซอสใส่แล้วมั้ง ซอสพริกไทย
ว้า
เนี่ย
ซอสพริกไทย
พัฒนาแล้วเห็นไหมลูกค้าช่วยตักแล้วเนี่ย
อืม เท่าไหร่เนี่ยของเราของพี่สอง
สอง ไม่
ไม่ใส่ไข่
ไม่ไข่ไม่ขิง
ขึ้นมาแล้วเห็นไหมสวยขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่ไม่
เออขึ้นอย่าให้มันเลอะ
พี่เขาใส่เยอะแค่ไหนพี่
ไม่รู้
ไปใส่ของพี่เขาเค็มอย่างที่บ้านบอกอ่ะทำไมถ้วยนี้เค็มกว่า
เอ้ยลืมไปว่าว่าพี่เขาปรุงหมูแล้ว
เห็นไหม
ปรุงแล้วปรุงแล้วน้ำหมูนะ
งานงอกไอ้อ้วนไม่เป็นไรหรอก
ของหนูไม่ผักไม่ผักไม่ไข่ไม่ขิง
ไม่ผักเหรอ เอา
ไม่เป็นไรใส่ไปแล้วถ้วยนึงก็ไม่เป็นไรถ้วยนึงไม่ใส่
ไม่ผัก
อืมอืมอ่ะ
พี่ก็บอกว่ามันไอ้พวกนี้มา
เดี๋ยวไปก่อน
มันจะ
วุ่นวาย
มันจะสับสนหน่อย
วุ่นวายมากเลย
อันไหนอันนี้แล้วส่งให้หนูสิ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ใส่ถุงแล้วอ่ะ
ใหญ่
ยืมถุงปลาท่องโกไหมใหญ่ๆอ่ะ
เออขอถุงปลาโกพี่ก็ได้
แล้วก็นี่สองเนาะ
เอาดิ
ปะ
เอาเอาใหญ่เลยใช่ไหม
นี่ไงถุงใส่ปลาท่องโกมันใหญ่ไงมันได้สองถ้วยสองถ้วยอยู่
มันน่าจะได้สองสามถ้วยเอาแค่นี้ก่อนอันนี้กี่ถ้วยแล้วเนี่ย
พี่กี่ถ้วย
สาม
พี่ใส่ซอสใส่อะไรมาเดี๋ยวหนูกะไม่ถูกเดี๋ยวหนูปิดฝาให้
อืม
วุ่นวายหน่อยนึงนะวันนี้
เออมีมีไม่ไม่พริกไทยด้วยนะคะ
มันดิมันดิ
ฮะ
มีของเด็กไม่พริกไทยด้วยนะ
นี่ป่ะอันนี้ป่ะ
เออ นี่นี่นี่
สองถ้วย
เอาถุงใหญ่
นี่นี่นี่
ของเด็กของเขาอ่ะ
นี่
อ๋อ
เดี๋ยวเรานับให้ครบก่อนของเราอะเท่าไหร่
อันอันนี้พริกไทย
เอ้ยของนี่ก็ได้อะไรก็ครบยัง
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อัน
พริกไทย
กิน
นี้ของพี่คนนั้นละ
ไม่พริกไทยไปสองถ้วยก็ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สามบอกว่าสาม
สี่ห้าหกเจ็ด
เป็นที่ติ
แปด
ไม่ได้พี่
แปดเก้าสิบ
สิบ
ครบแล้วนะเนี่ย แสดงว่าต้องไม่พริกไทยไม่ได้แล้วแหละสองไปแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไหมคะ
อันนี้ไม่ใส่
ถ้วยหนึ่ง
ไม่เอาผักไม่เป็นไรหรอกแต่ผักกับเราน่าจะแบ่งแบ่งกันได้
ใหญ่ยัง นี่ นี่ได้ไหมเออนั่นแหละได้ได้
เทียมเจียวสอง
พอได้อยู่ไม่ได้
พี่เนาะ
เนี่ยนี่ก็ได้เนี่ย
เผ็ดเยอะ
พี่ดูพี่ดู
นี่กระเทียมเจียวหนึ่ง
เฮ้ยนั่นมันก็ใหญ่ไปเปล่า
ใส่ไปเลยสี่ถ้วยห้าถ้วย
โอ้ยหัว
มันจะไม่นั่นเหรอ
เอาอันเล็กไว้ข้างบนดิเอาอันใหญ่ไว้ข้างล่าง
อันนี้ของเราด้วยเนี่ยมันหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
เนี่ย
เอามารวมกันเร็ว
อ่ะ
อันนี้ของ
อันนี้เหรอ
นี่นี่นี่
ถ้วยยาวๆหน่อยนะถ้วยสั้นหมด
ใช่มันถ้วยนะมันหมด
ทำไมอันนี้มันฝามันโคงเคงจังเลยอ่ะ อันนี้ขอขอไปถ้วยเล็กได้ปะขอไปฝาเล็กได้ปะ
เรียน
ได้
นะขอไปฝาเล็ก หรือว่าไปถุงเล็ก
เอ้ยไม่ใช่
ถุงเล็กถุงเล็กมีอยู่
ไปถุงเล็กไปถุงเล็กเพราะว่า
ใส่ซอสไป